ในป่าวีแมสที่เขียวชอุ่ม อากาศสั่นสะเทือนไปด้วยเสียงซิมโฟนี แห่งวงออเคสตราแห่งธรรมชาติ นกน้อยร้องเพลงอย่างกลมกลืน และน้ำตกที่กระซิบเรื่องราวแห่งความสงสุข เจ้าชายอาเธอร์เดินสำรวจ ใบหน้าของเขาสะท้อนถึงความสงบนิ่งในการไต่ตรอ เจ้าชายอาเธอร์ ซึ่งจมอยู่กับความชื่นชม หยุดชะงักชั่วครู่ เผยให้เห็นธรรมชาติอันอ่อนโยนของเขา อาเธอร์เดินอย่างสับสน และโดดเดี่ยวผ่านพุ่มไม้หนาทึบ โดยที่เส้นทางของเขาไม่แน่นอน ประภาคารแห่งแสงพุ่งผ่านเงาของป่า และดึงอาเธอร์ให้มุ่งไปยังบริเวณโล่งที่ไม่รู้จัก ความซับซ้อนและความระมัดระวังผสมผสานกันในตัวอาเธอร์ ขณะที่เขาเข้าใกล้บริเวณที่โล่งอันสดใส เตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่งที่รออยู่ อาเธอร์ก้าวเข้าไปในป่าที่โล่ง ได้พบกับฟีลีน่า นางฟ้าที่มีความงามน่าหลงใหล นางท่ามกลางผืนผ้าทอที่มีดอกไม้หลากสีสัน ฟีลีน่าทักทายอาเธอร์ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เผยให้เห็นธรรมชาติอันใจดีของเธอ ขณะพูดว่า สวัสดีเจ้าชายอาเธอร์ ฉันเป็นนางฟ้าที่คอยช่วยเหลือผู้ที่มีจิตใจดี ฟีลีน่าชี้ไปที่ก้นแม่น้ำที่แห้งเหือด โดยเสียงของเธอเต็มไปด้วยความเร่งด่วน ขณะที่เธอแสดงให้อาเธอร์เห็นความเสียหายที่เกิดขึ้น สัตว์ต่างๆ ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ เจ้าชายฟิลีน่าวิงวอน ดวงตาของเธอสะท้อนถึงความสิ้นหวังของป่าไม้ ที่ริมลำธารอันแห้งแล้ง ฟิลีน่านำไม้เท้าที่เปล่งแสงมอบให้กับอาเธอร์ ใช้ด้วยใจบริสุทธิ์แล้วน้ำจะกลับมา อาเธอร์ยกไม้เท้าขึ้น เพื่อส่งพลังเวทมนต์ไปช่วยฟื้นฟูลำธารที่กำลังจะตาย ลำธารเต็มไปด้วยชีวิตชีวาเมื่อน้ำพุ่งออกมา เติมเต็มพื้นแม่น้ำด้วยพลังที่สดชื่นขึ้นใหม่ ในป่าที่โล่งอันอบอุ่นไปด้วยแสงแดดอาเธอร์และฟีลีน่าใช้เวลาร่วมกัน อย่างมีความสุขและสงบ โดยมีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า เสียงของฟิลีนาสดังก้องไปด้วยความรู้สึกจากใจจริง คุณมีพรสวรรค์ในด้านความเมตตาจริงๆนะ อาเธอร์ เธอพูดด้วยความเศร้าโศกเล็กน้อยว่า แม้ว่าเราจะต้องจากกัน แต่ความเมตตาจะยังคงอยู่ในใจเราเสมอ อาเธอร์เดินไปตามทางป่า รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของเขา เมื่อดวงอาทิตย์ตกเหนือป่า วีมาสทิวทัศน์ก็จะเปลี่ยนเป็นภาพทอแห่งแสงและเงา ด้วยแสงสีทองอันนุ่มนวล อาเธอร์ประกาศว่า ใครๆก็สามารถเป็นฮีโร่ได้ หากเรามีจิตใจที่อ่อนโยน และช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ